นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เม เมตัญจามาลาโพ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาเจียนตามอหังวันทา นางพญานา ชินี เสียปทุมมา เวสุนเทีย เทวีปัว ชิ เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวชิ เม ตาติยัมปิ กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมาวิสุทธิ เทวีปุ เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียนโย นาคาคันธาปริตัง กายาวาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กายาวาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กายาวาจาเจียนตามอหังวันทา นางพญานาชินี ศรี ปทุมมา เวสุทธิ เทวีปัว ชิ เมโทติยัมปี กายาวาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี ศรี ปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวเช เม ตาติยัมปิ มกายาวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว เช เม เมตัญจามาลาโภ เปียนโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เม เมตัญจามาลาโพ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาเจียนตามอหังวันทา นางพญานาชินี เสียปทุมมา เวสุทธิ เทวีปัว ชิ เม ทุติยมปี กาย วาจาจิตตัง วันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัวชิ เม ตาติยมปี กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี เสียปทุมมาวิสุทธิ เทวีปัว ชิ เม เมตัญจามาลาโพ เปียนโย นาคาคันธาปริตัง